นักเตะอย่างวาตารุเอ็นโดหายากนะครับล่าสุดตำนานอย่างสตีฟนิโคลครับอดีตแข้งลิเวอร์พูลเนี่ยยอมรับว่าประหลาดใจกับผลงานของวาตารุเอ็นโดมิดฟิลด์เลือดซามูไรในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆดีวันดีคืนนะ เอ็นโดกลายมาเป็นแกนหลักในแดนกลางของลิเวอร์พูลไปแล้วตลอดหลายเกมหลังนะครับได้ทำผลงานโดดเด่นอีกครั้งในเกมชนะนิวคาสเซิลเมื่อคืนนี้4-2 นิโคลกล่าวชื่นชมเอ็นโดบอกว่าอ๋อใช่เลยเขาทำให้ผมประหลาดใจในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนแรกในช่วง 2-3 นัดแรกของเขาผมไม่คิดว่าเขาดูเก่งพอนะ แต่ไม่ว่าเขาจะทำงานยังไงไม่ว่าคล็อปจะไปพูดอะไรกับเขาหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคือส่วนสำคัญในเครื่องจักรของลิเวอร์พูลไปแล้ว ใช่เลยโจนส์ก็เล่นดีมากในวันนี้เช่นเดียวกับที่เอเลียตสามารถทำได้ ตอนที่เขาไม่อยู่ในแดนกลางคงไม่มีเครื่องบดที่จะมาทำงานแบบที่เขาทำได้หรอกดังนั้นมันคือคำถามใหญ่ว่าใครจะมารับบทบาทนี้ถ้าหากว่าไม่มีเขาในสนาม โอ้โหถือว่าฟอร์มของวาตารุเอ็นโดช่วงหลังเนี่ยถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับ ฟอร์มเด่นกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยครับบทบาทอะไรต่างๆเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้โหนี่แหละครับคือความกระหายที่นักเตะมีต่อทีมแล้วก็สโมสรที่เขารักนะครับ ถือว่าแรกๆยังไม่เปรี้ยงนะครับแต่ตอนนี้ครับโอ้โหฟอร์มเป็นกอบเป็นกำเริ่มรู้ทางกับลิเวอร์พูลครับ ตัวเก็บกวาดเอาบอลมาได้หมดเลยนะครับไม่รู้ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยดุดันเหมือนกันสำหรับวาตารุเอ็นโดครับชุกแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเอ็นโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผมมาอยู่ลิเวอร์พูลคิดถูกแล้วนะครับจุด